เป็นกรณีเรื่องศิษย์เก่าของโรงเรียนนะฮะน้องจักรินหรือว่าน้องซิโก้อายุ
อืม ค่ะ
18 ปี คือตอนแรกข่าวออกมาคืออย่างนี้บอกว่าซิโก้จมน้ำตายซิโก้ผันตัวเองไปเป็นจิตอาสาในงานที่โรงเรียนจัดค่าย
ค่ะ ค่ะ
แล้วค่ายแห่งนี้มันมีกิจกรรมทางน้ำเห็นบอกว่าซิโก้เองเนี่ยไปช่วยหลังจากที่ย้ายฐานในน้ำเนี่ยนะฮะแล้วซิโก้อายุ
อืม อืม
18 ปีจมน้ำตาย ข่าวมันออกมาในทำนองว่าโรงเรียนสั่งปิดข่าว
ค่ะ อืม
โรงเรียนบอกห้ามพูดถึงเรื่องนี้นะปรากฏว่านี่คือวินาทีตอนที่คุมตัว นำร่างของซิโก้ออกมาจากหนองน้ำโดยเบื้องต้นเนี่ยคุณผู้ชมครับวันนี้สิ่งที่แม่ของซิโก้คาใจที่สุดคือซิโก้เนี่ยเขาอยากเป็นทหารอากาศหรือไม่ก็ตำรวจ
ค่ะ อืม
แต่อยู่ๆน้องขออาสากลับเข้าไปช่วยงานเก่าโรงเรียน
อืม
แล้วอยู่จมน้ำตายมันก็เลยเกิดคำถามว่าจากผู้ปกครองของน้องโรงเรียนไม่ได้ดูแลเหรอตอนที่น้องเข้าไปเก็บฐานและทำไมปล่อยให้เด็กคนหนึ่งต้องมาตายแบบนี้แม่คาใจว่าลูกจมน้ำตั้งแต่บ่าย
อืม ค่ะ
3แต่โรงเรียนแจ้งข่าวหลังจากผ่านไป2ชั่วโมงแม่คาใจว่าฐานนี้ปล่อยซิโก้เก็บฐานเพียงลำพังเหรอ
อืม อืม
ทำไมไม่ให้มีเสื้อชูชีพให้ซิโก้ใส่และทำไมไม่มีใครไปช่วยน้อง
ค่ะ
คุณผู้ชมครับคำถามเนี้ยพอมามีเรื่องที่ว่าปิดข่าวด้วย
อืม
มันก็เลยกลายเป็นประเด็นนะครับว่าเอ้า ทำไมอ่ะศิษย์เก่าอุตส่าห์ไปช่วยและจริงเหรอทำไมไม่ให้พูดถึงเรื่องนี้เหรอเอาทีละมุมตัดภาพไปที่แม่ก่อนนะฮะคุณแม่เองเนี่ยวันนี้เปิดใจกับเราเลยบอกว่าเหตุการณ์นี้อันนี้ก็ต้องขอบคุณวันนี้เห็นบอกว่ามีผู้ว่าขอนแก่นใช่ไหมส่งพวงหรีดมาแสดงความอาลัยและผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองพลวิทยาคาร
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อาจารย์เจริญชัยล่ามสมบัติท่านมาเองนะฮะแล้วก็ให้รองผอ.มาด้วยโดยคุณแม่กำลังคาใจว่าน้องอุตส่าห์ไปช่วยงานโรงเรียนน้องเองเนี่ยว่ายน้ำไม่เก่งแต่พอว่ายน้ำได้ทำไมไม่มีเสื้อชูชีพให้น้องตอนที่ลงไปเก็บฐานปฏิบัติการขณะเดียวกันเนี่ยแม่ยังบอกว่าเหมือนกับลางสังหรณ์เดิมทีไม่อยากให้ลูกไปงานนี้เลยแต่ตอนหลังลูกเนี่ยน่าจะเอามอเตอร์ไซค์แล้วขับออกบ้าน
อืม
มารู้อีกทีคือลูกชายตายแล้ว ความฝันของซิโก้ที่อยากจะเป็นทหารอากาศตอนนี้ไม่มีแล้ว
ค่ะ
รวมถึงทำไมโรงเรียนไม่ชี้แจงให้กระจ่างลูกฉันตายยังไงฟังเสียงแม่ฮะ
ใช่แม่ก็ติดใจตรงนี้ว่าทำไม ห่วงยาง หรือชูชีพ ไม่โยนให้คนที่อยู่ด้วยเด็กเด็กเขาก็มีม.4 มันก็โตแล้วนะคะม.2 ม.3 ม.4 เขาก็ โตแล้วแม่ก็ติดใจว่า
คือเห็นคนจะจมน้ำแต่ทำไมไม่โยนชูชีพให้
ใช่เนี่ยแม่ติดใจตรงนี้แล้วครู เด็กทำกิจกรรมอันนี้ ทำไมไม่อยู่ดู ทำไมไม่อยู่ให้เก็บให้เสร็จให้อะไร ไล่ให้กลับไปก็ได้แล้วทำไมกิจกรรมไอ้ลูกเสือเนี่ยทำไมต้องมีน้ำลึกๆไปให้เขาทำกิจกรรมแม่ก็ไม่เข้าใจ ไปทำอย่างอื่นไม่ได้เลยคะนี่คือจากใจแม่ความคิดแต่แม่ไม่เคยพูดกับใคร
ค่ะ
อันนี้ แม่ ถึงจะรับผิดชอบยังไงมันก็ไม่คุ้มกับลูกแม่หายไปหรอก นี่พี่ชายคนลุงที่เลี้ยงเขามาด้วยกัน เขาฝันมากฝันว่าลูกหลานเขาจะปั้นหลานให้เป็นนายร้อยตำรวจเหมือนเขา น้าเขาก็เสียใจคนที่เลี้ยงมาเขาก็เสียใจแต่ตอนนี้เขาไปทำป้ายอยู่กับพี่สาวเขา
คือตอนนี้ถ้าทางโรงเรียนมาเนี่ยคือแม่ก็ยังไม่พร้อมที่จะคุย
แม่ยังไม่พร้อมที่จะคุยหรอกพี่แม่คุยไม่ได้แม่จุกแม่เจ็บปวด แม่นึกไม่ออกว่าจะคุยยังไง แม่ก็ให้พี่ชายที่เป็นตำรวจเขาทำแม่จะให้เขาหมดแล้วแม่ไม่รู้อะไรแล้วแม่ไม่ได้ความจริงเท็จยังไงแม่ก็ไม่รู้ แม่พูดอะไรแม่ตอบอะไรไม่ได้แล้วค่ะ
ครับขอแสดงความเสียใจด้วยและเลสเกานี่เขาก็ติดตามเรื่องนี้ด้วยเนี่ยนะฮะ
อืม
กลับมาตรงนี้ฮะ
ค่ะ
เรื่องนี้ทำไมมันกลายเป็นประเด็นที่โรงเรียนโดนตั้งคำถามเยอะ คุณผู้ชมฟังคลิปเสียงก่อนจะเปิดเล่าให้ฟังนิดนึงมันมีคลิปเสียงเข้าใจว่าในโรงเรียนนั่นแหละเขาอัดกันเองโรงเรียนอัดเสียงบอกว่าผอ.โรงเรียนประกาศหน้าเสาธงยืนยันว่าตัวน้องใช่ไหมซิโก้
ค่ะ อืม ค่ะ
มาเป็นอาสาลงไปเล่นน้ำ
อืม
แล้วไม่ได้ใส่เสื้อชูชีพลองฟังคลิปเสียงตัวนี้นะฮะ
ความปลอดภัย นะครับ และในช่วงเวลาประมาณ 14 นาฬิกาโดยประมาณมีบุคคลภายนอกเป็นศิษย์เก่า โรงเรียนเมืองพลพิทยาคม ได้เข้า มาเยี่ยมโรงเรียนนะครับ มาให้กำลังใจกับเพื่อนๆที่ดำเนินการเข้าค่ายแต่เราดำเนินการเสร็จสิ้นไปแล้ว และในห่วงเวลาต่อมาเขาได้ลงไป เล่นน้ำนะครับที่สระน้ำหลังโรงเรียน ว่ายน้ำ ในการเล่นลงเล่นน้ำนั้นไม่ได้ใส่เสื้อชูชีพ พอไม่ได้ใส่เสื้อชูชีพแล้วนะครับก็เกิด อุบัติเหตุก็คือจมน้ำ ทำให้เกิดเสียชีวิต
ผู้ชมครับก็คือถ้าฟังจากที่ผอ.แจงกันหน้าเสาธงก็คือเหมือนน้องคนนี้เข้ามาเอง
อืม ค่ะ
แล้วก็เหมือนกับไปเล่นน้ำเองถูกไหมฮะเสื้อไม่ได้ใส่ชูชีพล่าสุดวันนี้เราต้องให้ความเป็นธรรมโรงเรียนเขาด้วยโรงเรียนเมืองพลวิทยาคารอาจารย์เจริญชัยวันนี้ชี้แจงว่ายังไง
วันนี้ค่ะมีการชี้แจงหลายประเด็นด้วยกันนะคะคืออย่างประเด็นแรกเนี่ยที่บอกว่ากิจกรรมค่ายไม่มีเสื้อชูชีพท่านผอ.เจริญชัยก็ชี้แจงบอกว่ามีเสื้อชูชีพแจกทุกคนที่ทำกิจกรรมทางน้ำส่วนผู้ตายเอาอาสาเข้ามาช่วยเก็บฐานไม่ได้ทำหน้าที่ตามมอบหมายและทราบว่าเด็กเล่นน้ำเองโดยไม่สวมชูชีพ
เพราะนั้นอาจารย์ยืนยันคำเดิม
ใช่
แสดงว่าเข้ามาไม่ได้บอกหรือว่าไงถ้าฟังตามนี้
คือเหมือนกับว่าเข้ามาน่ะก็รู้แหละว่ามาช่วยกิจกรรมอาสาแต่หมายความว่าตอนลงไปเก็บฐานเนี่ย
ไม่ได้บอกใครเลย
ไม่
อ๋อ
แล้วก็ไม่ใส่เสื้อชูชีพแล้วลงไปโดยที่ไม่ได้ใส่เสื้อชูชีพเนี่ยนะคะ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่บอกว่าโรงเรียนสั่งปิดข่าวเรื่องนี้จริงไหมเนี่ยนะคะ ทางด้านของผอ.เจริญชัยก็ชี้แจงกับทีมข่าวบอกว่าไม่จริงค่ะ เพราะว่าตั้งแต่เรื่องเกิดเนี่ยมันเพิ่งเกิดยังไม่อยากให้ประเด็นที่ยังไม่ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงเผยแพร่ออกไป แล้วไปกระทบจิตใจของครอบครัวผู้เสียชีวิตไม่ได้สั่งปิดข่าวแต่อย่างใดนะคะ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่บอกว่ามีการขู่ฟ้องเด็กก็ไม่จริงเหมือนกันค่ะ
คือแต่เราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็ในส่วนที่ก็คือของเราเนี่ยเสร็จภารกิจกำลังรื้อกิจกรรมอยู่อาจจะเป็นได้ว่า เข้าไป ในการอาจจะไปลงเล่นน้ำหรืออะไรประมาณนั้นนะครับ
อืมตอนนั้นก็ไม่ได้มีครูมีอะไรอยู่ใน
ครูก็คือครูดูแลเนี่ยเขากำกับดูอยู่แล้วก็มีหลายจุดก็มอบให้ดูแลกลุ่มที่ดูแลเขาก็ใส่ เสื้อชูชีพอะไรสับเสร็จ
อืม
ในการดูแลจุดละคนสองคนไป ก็ดำเนินการตามที่มอบหมายก็จนเสร็จภารกิจ
อืม
แต่นอกนั้นก็เกินคาดที่เราจะ กำกับดูแล ลง
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปตามนี้น้องจะลงไปด้วยภารการหรือไม่
ค่ะ
จนกระทั่งอันนี้มันเกินกว่าที่ครูจะดูแลได้ถูกไหมฮะเพราะน้องจบไปแล้ว ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับแต่ผอ.ยืนยันว่าเดี๋ยวจะกลับไปเยียวยาครอบครัวให้
อืม